พามาดูแมวบ้านนี้ค่ะ เมื่อกี้เพิ่งจะมาเก็บกวาดบ้านไป เพิ่งจะมาเก็บกวาดบ้านไปค่ะเมื่อกี้ มาเก็บกล่อง กล่องอันไหนที่มันยุ่ยมากแล้วก็ ทิ้งไปบ้างค่ะ กล่องอันนี้เขายังชอบเล่นก็เลยยังไม่ทิ้งค่ะ โอ้ย เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อน เมื่อกี้น้องแพรก็เดินเข้ามาได้ค่ะ จะมาดูแม่ตามแม่มา เนี่ยค่ะ เอาของกินมาให้เขาแล้วค่ะ มีปูอัด มีเปียก เอาทาโร่ใส่หน่อยนึงค่ะ สามทำอะไรลูกฮะ วันนี้จะเข้าเร็วหน่อยค่ะ เข้ายังไม่6 โมงก็พาเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวแม่มานั่งเล่นด้วย อึ๊บ เจ้าสาม ไอ้เจ้าสามนี่เขาขี้อ้อนค่ะเนี่ยไอ้ตัวนี้ หนึ่ง หนึ่งครับ เจ้าหนึ่งนี่เขา ชอบตบพี่แพรค่ะ ไม่ค่อยจะกินเส้นกันเท่าไหร่ ชอบแอบตบพี่แพรนิดๆหน่อยๆก็เอา หนึ่งไม่ทำพี่แพรนะลูก เดี๋ยวหนึ่งจะโดน ครับ วันนี้เข้าบ้านกันเร็วเลยค่ะ6 โมงเย็นก็เข้ากันแล้ว ชื่นใจนะสามเนาะ ใช่ไหมครับ สามชื่นใจไหมลูกง่วงแล้วสิเนี่ยนั่งทำตาปรือเนี่ยฮะ สามไปโดนอะไรมาเนี่ยลูกค้า นี่อะไร อ๋อสี นี่ค่ะ นี่นางแม่ส้มกับเจ้าหนึ่ง เขาเห็นพี่แพรเข้ากล่อง นี่ค่ะ เปิดแอร์ให้เย็นเลยเห็นไหมชื่นใจเลยเนี่ย แม่เปิดแอร์ให้ทุกวันน่ะ พอค่าไฟมาก็ไม่มีใครช่วยแม่จ่ายเลย แม่จ่ายอยู่คนเดียวอ่ะ จะไม่เปิดให้ก็สงสารค่ะ กลัวจะร้อนอีก ไอเราก็คนขี้ใจอ่อนซะด้วย ใช่ไหมครับสาม สามชอบแอร์ไหมลูกไอ้ตังไอคนนี้เขาก็มานั่ง ตักอยู่ค่ะเนี่ย คนเนี้ย คนเนี้ยเขาเป็นคนขี้อ้อนค่ะ ผู้ชายขี้อ้อนเขาจะต้องนั่งตัก เนี่ยค่ะ พอเข้ามาบ้านกันหลังจากที่เขากินข้าวเขาก็จะนั่งเล่นกันไปอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว ก็จะปิดไฟให้เขา อยู่ในบ้านและเปิด ห้องน้ำไว้ดวงเดียวค่ะ เมื่อกี้ก็มาจัดกล่องไปให้หน่อยนึง อุ้ย เจ้าหนึ่ง วันนี้หนูนอนในนี่เหรอลูก วันนี้หนึ่งนอนฝาชีค่ะ นั่งแอบดู โอ้ยเดี๋ยวดู โอ้ยแม่ลูกก็เลียกันอีกแหละ ส้ม รักลูกจังเลยเราอะ โอ้โห ลูกก็โตเป็น เบิ่มประเทอแล้วน่ะ ลูกก็ไม่ใช่จะเป็น เด็กตัวเล็กเลย เดี๋ยวดูพี่แพรสิ พี่แพรอยู่ในกล่องเหรอลูก พี่แพร พี่แพรเขาอยู่ในกล่องค่ะ ตัวเขามืดจะมองไม่ค่อยเห็น พี่แพรเอาอยู่ในกล่องเหรอลูก ไอ้กล่องใบนี้ มันก็เยินแล้วค่ะ แต่ก็ทิ้งไม่ได้ เพราะเขายังชอบเล่นกันอยู่นี่ ยังเล่นแย่งกันอยู่เลย อ่ะ สามเข้ากล่องนี้ก็ได้ลูก นี่เข้าไปกล่องเนี้ย เยินแล้วเนี่ย เขาก็ยังชอบเล่นกันค่ะ เดี๋ยวดูเจ้าหนึ่งสิ เจ้าหนึ่งเขาลงฝาชีแล้วค่ะ โอ้โห ฝนเล็บไปสิลูก โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ก็จะเดินกลับไปบ้านฝั่งโน้นแล้วค่ะ ฝากติดตามรับชม พวกเราด้วยนะคะ สี่แสบบ้านสวนขอบคุณมากค่ะ